เมื่อไรที่ดวงอาทิตย์ผ่านพ้นไป เรื่องราวที่เคยมีเธอ ก็ย้อนมามันยังเป็นความคิดถึงในบางเวลา
อยากดื่มเบียร์แล้ว
แต่มันไม่เคยหายไป
โอเคคัดครับ
ข้างล่างที่อยู่กับรถตู้ใครมีวอลบ้างครับ
ก็คือเห็นรูปพี่นักร้องนำพาร์กินสันอันล่าสุดปะที่เป็นโปสเตอร์อะ โปสเตอร์มึงเซ็ตผมแบบนั้นก็ได้นะ
ได้เหมือนกัน
เหมือนเลยอะ
แค่เพียงอยากรู้ว่าในตอนนี้เธอเป็นยังไง เมื่อไม่มีกันเหมือนเดิมคืนและวันหมุนเวียน
สูงที่สุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆขึ้นตรงนี้ฝั่งซ้ายมือนี้ขึ้นไปนะคะ โอเคไปพี่แฮมซ้ายตัว39นะคะ โอเคครับตรงนี้ค่ะ
สปอนเซอร์ครับ แต่ไม่ให้รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไร แต่ถ้าเข้า เราโชว์เต็ม
โหแม่งเท่ ชอบตรงนี้
ทีนี้ มีลำโพงอยู่ เลยต้องหาวิธีซ่อนลำโพงกัน
หาร่มมาบังแดดนะครับ แต่ว่าเราใช้อะไรที่อยู่ใกล้ๆมือเราก็ใช้ไปก่อนนะครับ ครับผม <laughs> พูดไม่ไหวแล้วเก็บแรงก่อน อีกหลายรอบ
โอเค ทุกคนพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากพี่เข้มนะ แต่ว่าจะเห็นพี่ๆทุกคนเหมือนกันค่ะ
ที่ดวงอาทิตย์ลาลับไปมันทำให้ยิ่งคิดถึงเธอทุกคราเมื่อไรที่ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา ในใจมันยิ่งคิดถึงเธอ
มองขึ้นไปสายตาขึ้นไป เด้ แท้ๆคุณครู มองกีตาร์ก็มองกีตาร์
ตอนนี้เวลา
ไปดิไปดีลองดูดี
ลองแล้วแต่คอยังเย็นอยู่เลย
เอาหน่อยเอาหน่อย
แฮนดี้แคปตอนนี้หลบไว้ก่อนเลยยัง
ได้ครับ
แล้วก็คนต่อวอเอาวอทิ้งไว้ข้างหลังก็ได้ค่ะ เผื่อจะมีการต่อกันจะได้กด
ที่ดวงอาทิตย์ลาลับไปมันทำให้ยิ่งคิดถึง
โยกตัวตามจังหวะได้เลยค่ะพี่
มันไม่เคยหาย
ลูกบอลด้วย
พี่เข้มยิ้มหน่อยพี่เข้ม สนุกหน่อยสิเพลงตัวเองนะ
Energy พี่ Energy ค่ะ
สงสารทุกคน
ยอดสุดยอด productive
ไปครับฟิวซ่อมรถ
ทำไมพัง
เป็นไงบ้างครับพี่เมื่อกี้
โอ้ยประสบการณ์
ล้อเดิมก็ยังอยู่ด้วย
โคตรเท่โคตรอันตรายอันตรายมากจริงครับ แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อกี้นะ
ต้องไปดูอีกทีว่ามันจะ ภาพจะออกมาเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกัน ไปเลือกเองได้แต่ถ้าเองสายเยอะแบบ5 วิสายไปเนี้ยจังหวะตัดมันจะยากไง
ผมว่าพี่เข้มขยับ ออกมาหน่อยครับ ขยับครับแม่ขยับมาฝั่งนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ครับเพราะผมจริงจากโอเคครับผม
ตัวฉันยังมีคำถามมากมายในใจ วันที่เราเคยข้างกันทำให้คิดถึงทุกวัน ไม่มากมายแต่ไม่หายไป เมื่อไรที่ดวงอาทิตย์ลาลับไปมันทำให้ยิ่งคิดถึงเธอทุกคราเมื่อไรที่ความมืดมิดคือคลานเข้ามา ในใจมัน
อีกไหมอย่านิ่งอย่านิ่งให้มันมี activity เดี๋ยวจะ move แล้วเดี๋ยวจะ move แล้วอยากทำอะไรก็ทำพี่ตอนนี้ได้หมดเลยอ่ะพี่มีตบไหล่กันหน่อยตบไหล่หน่อยฮะตบไหล่ ตบกันม้วนตัวเลยทำเป็นยืนเยี่ยวหน่อยพี่ยืนเยี่ยวเรียงกันหน่อยอ่ะขอหน่อยขอหน่อย มันแมนเดี๋ยว เท่มากเท่มาก คนได้พี่คนได้ โอเคครับผมหัวเราะกันเดินกลับมาเดินกลับมา เดินกลับมาเลยพี่ คุยกันไปด้วยคุยกันไปด้วย And cut ครับ
ตอนนี้ถ้ารวมระยะทางที่ขับ
ถึงเชียงใหม่นะ
รถอะ น่าถึงกรุงเทพ <laughs> กลับบ้านได้แล้ว
คือชินละขับจนคล่องแล้วคันนี้
บอกได้เลยตรงนี้เลี้ยวไหนไปไหนรู้หมดแล้ว อุ๊ย ไม่ให้รู้หรอกว่ายี่ห้ออะไร แต่สนับสนุน freehand ได้จริงๆกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ถ้าท่านอยากให้โลโก้ของท่านขึ้น เป็น branding ที่ banner ที่เวที
สวยงาม
ติดต่อเข้ามา
ติดต่อได้
ขึ้นเบอร์
ขึ้นเบอร์ติดต่อคุณ ติดต่อตรง ได้เลย 064 2 ไม่ได้ inbox DM ช่องทางมาที่เพจหรือว่า
PM เข้าไป
IG ผมได้หมดเลย มันคุ้ม จริงๆอ่ะ MV ตัวเนี้ยคนดูน่าจะหลักล้าน
แบบ10 ล้าน
10 คน <laughs> ถ้าจริงๆมันคุ้มมากเลยนะ engagement ก็ดีนะครับก็เชิญสปอนเซอร์
กว่าอาจจะตัดเสร็จเนี่ยอันเนี้ย
เมื่อไรที่ดวงอาทิตย์ลาลับไปยิ่งทำให้ยิ่งคิดถึงเธอ ทุกคราเมื่อไรที่ความมืดมิดคือคลานเข้ามาในใจมันยิ่งคิดถึงเธอพี่น้องครับเมื่อไรที่ดวงอาทิตย์ลาพ้นไปยิ่งทำให้ที่เธอก็ย้อนมาทำให้ความถึงในบางเวลาแต่มันไม่เคยหายไป มันไม่เคยหายไป โอ้ย
มันไม่เคยหาย ไป
มันไม่เคยหาย